ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Chain หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Chain ได้เลยนะคะ ทีนี้จากเรื่องนี้มันก็เลยลามไปถึงเรื่องที่ดิน นะครับ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดรังเกียจเพลงยุงทอง เนื่องจากเป็นการรังเกียจข้อความอย่างที่บอยพูดนะคะ ว่ามีข้อความในการเทิดทูนพระมหากษัตริย์อยู่ หลายคนบอกเอ๊ะที่ดินธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นที่ดินของ
วังหน้า
วังหน้านะครับ ก็คือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ใช่หรือไม่ แล้วเป็นที่ดินแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าไม่พอใจก็ออกจากที่ดินของพระมหากษัตริย์เลยดีไหมตกลงมันคือยังไงกันแน่บอยเพราะมีบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้พระราชทานมานะเขาซื้อมานะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อมาจะมาอ้างว่าพระราชทานคงไม่ได้บอยเล่าตรงนี้สักหน่อยเถอะ
คือ ไอ้ที่เป็นข้อที่ไม่อาจถกเถียงกันได้เลยก็คือว่าที่ดินที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ทั้งหมดเนี่ยเป็นที่วังหน้าจริง
ใช่
100% นะครับดูที่หน้าคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
เลยไปจนถึงนู่นนะนาฏศิลป์น่ะ
ใช่ถึงนาฏศิลป์เป็นวัดพระแก้ววังหน้า กระทั่งรั้วธรรมศาสตร์ก็เป็นรั้ววังหน้าเก่านะฮะ
อือฮึ
กำแพงวังหน้าเก่าอันนี้ไม่มีอะไรที่จะเถียงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของ สถาบันพระมหากษัตริย์แน่นอน 100%
ค่ะ
นะ ตำแหน่งวังหน้ายกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่ 5 เปลี่ยนเป็นตำแหน่งสยามกุฎราชกุมาร
อือฮึ ค่ะ
นะครับวังหน้าก็ทยอยลดบทบาทลงนะแล้วก็เริ่มมีการจัดสรรที่ดินวังหน้าเนี่ยนะครับ ให้หน่วยทหารเข้าไปใช้งานให้หน่วยราชการอื่นเข้าไปใช้งาน
ค่ะ
นะครับนะก็ยังถือว่าเป็นที่ของพระมหากษัตริย์อยู่นะครับนะหลังจาก 2475 เนี่ยนะครับก็เกิดการตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองเนี่ยนะครับ
ตั้งปี77
77 นะครับ ก็ มีการออกพรบมา2ฉบับ
ค่ะ
นะพรบโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน แต่แปลงแรกเนี่ย2477เนี่ยจะเป็นแปลง ด้านหลังที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
แล้วปี 2480 นะจะเป็นแปลงด้านหน้าที่ติดฝั่งสนามหลวง
ที่เป็นหอประชุม
ที่เป็นหอประชุม
และก็คณะสังคม
คณะสังคมด้านหน้านะ โดยขอจากค่ายทหารเดิมนะ
ค่ะ
ทางอมธ.ออกมาแถลงว่า นายปรีดีพนมยงค์เป็นคนซื้อ จากทหาร
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอาเงินหลวงไปซื้อที่ทหารซึ่งเป็นที่แผ่นดินไม่น่าจะซื้อได้ นะฮะ
ค่ะ
ต้องเป็นเรื่องของการชดเชยการย้ายมากกว่าหมายความว่า ย้ายออก
คือไม่ใช่ซื้อที่ดินถูกไหม
ใช่ผมคิดว่ามันผิดฝาผิดตัวเพราะว่า ทหารจะเอาอะไรมาขายที่ของแผ่นดิน
คือไม่ใช่ที่ของทหาร
มันไม่ใช่ที่ของทหาร นะมันเป็นที่ของแผ่นดินซึ่งทรัพย์แผ่นดินเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
มันก็คงเหมือนที่เราทำรัฐสภาแล้วต้องมีเงินชดเชยให้โยธินบูรณะเขาสามารถจะย้ายได้
ถูกครับมันต้องมีการชดเชย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทหารก็จะย้ายออกไปถ้าไม่มีเงินเขาจะย้ายไปไงอ่ะ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ไงแล้วเดิมตรงนั้นเป็นคลังแสง แล้วก็เป็น ค่ายของทหารราบด้วยนะเพราะการย้ายออกคงต้องมีค่าชดเชยหรือว่าค่าขนย้าย
ไม่เรียกว่าค่าซื้อที่ดินก็แล้วกัน
ไม่น่าจะเป็นค่าซื้อที่ดินนะครับสองเนี่ยพรบฉบับที่2เนี่ยใช้คำว่า โอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันเป็นสมบัติสาธารณะของแผ่นดินให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พอใช้คำว่า สมบัติสาธารณะของแผ่นดินเนี่ยเป็นคำที่ไปพ้องกับพรบ จัดระเบียบทรัพย์สินฝ่ายพระมหากษัตริย์ 2478 เพราะว่าในพรบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ค่ะ
2478 เนี่ยแบ่งทรัพย์ออกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
และส่วนพระองค์
ทรัพย์สินส่วนพระองค์และทรัพย์สินส่วนสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
ค่ะ
อันได้แก่พระราชวัง คราวนี้ทรัพย์สินส่วน สาธารณสมบัติของแผ่นดินอันได้แก่พระราชวังเนี่ยวังหน้าถือว่าเป็นพระราชวัง
ก็เป็นของเจ้าสิ
ก็ใช่คราวนี้ การใช้คำนี้อยู่ที่ตัวพรบเลยเนี่ยมันมีนัยยะเพราะไปอิงกับพรบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ 2478 นะก็เป็นความชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
แปลว่า เข้าสภานะฮะโดยที่ ได้รับ อะไรฮะการ approve หรือการอนุมัติจาก ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในพรบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ย2478 บอกว่าการจำหน่ายโอนนะต้องโดยพระบรมราชานุญาตเท่านั้น
ค่ะ
เพื่อประโยชน์ของสาธารณสมบัติหรือเพื่อประโยชน์ของสาธารณะหรือเพื่อประโยชน์ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เอง
เหมือนอย่างช่วงนี้ที่พระราชทานมาหลายพื้นที่นะคะ
ใช่ใช่
อย่างเช่นสวนสุนันทาก็ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่คราวนี้ แปลว่าคนที่อนุมัติเนี่ยคือ คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะในเวลานั้นเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยยังประทับในต่างประเทศหมายถึงพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเพราะว่าปี 2477 เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสละราชสมบัติแล้ว
และตอนนั้นก็เป็นยุวกษัตริย์ด้วย
ทรงเป็นยุวกษัตริย์เพราะฉะนั้นคณะผู้สำเร็จก็คือจะเป็น ผมจำไม่ได้ว่าเป็นพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภาหรือว่า กรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์แต่ว่าก็คือ อนุมัติในนามของคณะผู้สำเร็จอย่างแน่นอน
คือถ้าเป็นผู้สำเร็จราชการแทนก็แปลว่าอนุมัติในนามของพระมหากษัตริย์
ในนามพระนามของในพระประมาภิไธยของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับคือ โดยที่มาเนี่ยนะครับการที่อมธ.ออกมาอ้างว่าทหารขายให้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยทหาร
ไม่ใช่สมบัติของทหาร
มันไม่ใช่สมบัติของทหารไม่ใช่สมบัติส่วนตัวมันจะซื้อ
ทหารจะขายได้อย่างไร
มันเป็นไปไม่ได้นะครับคือเด็กพวกนี้ ไม่ได้อ่านเอกสารแล้วก็ไม่ได้ศึกษาอย่าง ละเอียดเพียงพอ
มันก็กลายเป็นปัญหาในช่วงนี้นะบอยที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะตามข้อมูลให้ละเอียดลึกซึ้งพอฉาบฉวยแล้วก็เอามาโพสต์กันเต็มไปหมดแล้วก็มีคนพร้อมจะเชื่อด้วยนะ
ก็เราไม่ได้เข้าใจประวัติศาสตร์ความเป็นมาหรือว่าไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดจริงแต่คนที่พร้อมจะบิดก็บิดไป คนละทิศคนละทางนะฮะมันก็เลยเป็นปัญหาทำให้สังคมเกิดความแตกแยกทางความคิด
ค่ะ